เรื่องที่มีบัญชีม้าเชื่อมโยงเส้นเงินไปสู่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นญาติพี่น้องของตำรวจที่ทนายตั้มออกมาแถลง เรื่องนี้เองทนายตั้มก็ยืนยันนะคะว่ามันมีจริงๆ แต่ว่าเส้นเงินทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมโยงไปถึง หรือว่ามันไปได้ส่งตรงถึงทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แต่ยังไงก็ตามเส้นเงินต่างๆ เมื่อจะต้องตรวจสอบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว ก็ควรจะตรวจสอบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในมาตรฐานเดียวกัน
ทนายตั้มก็ย้ำนะฮะว่าเส้นทางเงินเนี่ยไม่พบนะกับญาติของบิ๊กต่อเต่าเนี่ย
อืม
ที่เป็นราชการนะ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อืม
มีแต่ในส่วนอื่น แล้วก็ยังบอกว่าที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อประโยชน์ของสังคมได้รับข้อมูลการกระทำผิดแต่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังยังไม่ได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ก็มองว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะจะต้องดำเนินการไม่งั้นมันจะเป็นฝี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 ร้าย
ค่ะ
พร้อมที่จะระเบิดแล้วก็ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเสียหาย
แถลงออกมาเยอะมาก
ฮะ
ถามว่ากลัวไหมทนายตั้มบอกว่าก็ไม่รู้สิแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ท่านจะบอกว่าไม่รู้แหละไปแฉโดนใคร
อืม
รับผิดชอบเอาเองแล้วกันทนายตั้มบอกว่าก็มันมีหลักฐานนะคะดังนั้นสิ่งที่พูดไปก็คือยืนยันตามที่พูดตามที่แถลงซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครมาคุกคามนะแต่ระมัดระวังตัวอยู่แล้วเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องสู้อยู่กับใครทนายตั้มบอกอย่างนั้นแต่ถามว่าจะให้หยุดไหมไม่หยุด
อืม ไม่หยุด